สวัสดีครับ ผมนพนิตนะฮะ ก็ AppDisqus Channel นะครับ เจอกันเช่นเคยนะฮะ กับวันนี้นะครับ Lumia ห้าสามศูนย์เจ้าก้อนส้มๆก้อนนี้นี่เองนะครับ นี่เป็นเคสที่ผมเลือกเองกับมือเลยนะฮะ สีสันสดใสแบบนี้นะครับ ก็ราคาประมาณ สี่ร้อย บาทนะ เคสนะครับ กับตัวเครื่อง Lumia ห้าสามศูนย์ ครับ เจ้าจิ๋วนะฮะ เพราะว่า Lumia ห้าสามศูนย์ นะครับ เปิดตัวมาพร้อมกับระบบ Windows Phone แปดจุดหนึ่ง ที่มีราคาถูกที่สุดของทาง Microsoft Nokia นะครับ นั่นก็คืออยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แถมเป็นรุ่นที่รองรับ สอง ซิมการ์ดด้วยนะฮะ ก็จุดเด่นหลังจากที่ผมลองทดสอบใช้งานแล้วก็มองจุดประสงค์ที่เขาทำรุ่นนี้ออกมานะนะครับ สิ่งแรกเลยนั่นคือเรื่องของคนที่ใช้งานเกี่ยวกับการเชื่อมต่อนะฮะ การสื่อสารนะครับ แล้วก็ service ต่างๆของทาง Microsoft ที่เขาเตรียมบริการมาให้นะฮะ รุ่นใหญ่มีอะไร รุ่นเล็กรับไปด้วยนะครับ ไม่มีการตัดออกนะครับ นั่นคือจุดแข็งนะครับ บนระบบนี้นะ เพราะว่า Microsoft ดูแลเต็มที่ครับ ที่สำคัญระบบ Windows Phone อย่างที่รู้กันนะครับ มีการอัปเดตให้นะฮะ เป็น service ที่อัปเดตระบบให้ แม้แต่รุ่นที่ถูกที่สุดเมื่อปีที่แล้ววันนี้ก็ยังได้รับการอัปเดตอยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเจ้า Lumia ห้าสามศูนย์ นะ service เด่นๆที่ได้รับมาก็อย่างเช่น Here Map นะฮะ แอปแผนที่นำทางแบบออฟไลน์นะครับ พูดกันไม่มีเบื่อเพราะว่าสังเกตกันดูนะครับ เครื่องเอ่อ Android หรือเครื่อง มันก็มีแต่ Android นะฮะ ที่มีราคาถูกนิดนึงที่เหมือน Windows Phone นะ เพราะ iOS เขาไม่ทำถูกไหมฮะ จะมีปัญหาเรื่องการจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ฉะนั้นเนี่ยแอปอย่างเดียวมันช่วยอะไรไม่ได้นะฮะ ถ้าประสิทธิภาพเครื่องหรือการจับสัญญาณ จี พี เอส มันไม่ดีพอนะครับ หลังจากที่ผมทดสอบเอ่อ Windows Phone นะฮะ กับ Android หลายๆ เครื่องจะพบจุดแตกต่างในเรื่องของประสิทธิภาพตรงนี้ด้วยนะฮะ Windows Phone นะครับ ที่ผลิตออกมาในราคาถูกพร้อม Service Here Map นะครับ หมายถึงมันต้องใช้งานได้จริงด้วยนะครับ นี่ฮะ เปิดขึ้นมาก็สามารถจับตำแหน่งได้เลย เราดาวน์โหลดแผนที่แบบออฟไลน์มาเก็บไว้ในเครื่องก่อนนะครับ ออกไปภายนอกนะฮะ ปิดอินเทอร์เน็ต หรือเราไม่ได้ใส่เอ่อไม่ได้เปิดเอ่อ สามจี หรือไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรเงี้ย เราสามารถใช้นำทางได้เหมือนพวก Navigator เต็มที่เลยนะฮะ มีแผนที่ให้ดาวน์โหลดแบบออฟไลน์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของนี่ครับ OneDrive นะฮะ ก็เป็นบริการฝากไฟล์ออนไลน์ของทาง Microsoft ที่เขาแจกให้กับทุกๆ Account เลยนะ ตอนนี้นะฮะ พื้นฐานเริ่มต้นเอาไปเลยนะฮะ สิบห้ากิกะไบต์นะครับ เยอะมากนะ ก็อย่างเพลงนะฮะ หรือวิดีโอหรืออะไรที่ผมฝากไว้อยู่ในนี้นะครับ ก็อย่างเพลงโปรดผมนะ หรือคลิปโปรดอะไรเงี้ย ผมก็จะเอามาฝากไว้ในนี้นะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานหรือไม่ได้ฟังบ่อยๆนะครับ แต่นานๆอยากฟังทีนะฮะ นี่ก็คือเชื่อมต่อแบบสตรีมมิ่งครับ สามารถเข้าไปกดฟังเพลงกดอะไรแบบมาฟังได้นะครับ ไม่ต้องติดตั้งลงเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไหนก็ตามนะฮะ แค่ติดตั้ง นี่นะครับ OneDrive ลงไปก็สามารถใช้งานได้รวมถึงเจ้า Lumia ห้าสามศูนย์ ด้วยนะฮะประสิทธิภาพเพียงพอแน่นอนนะครับ แล้วเรื่องของ OneNote นะฮะการจดบันทึกด่วนนะนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะฮะที่บริการไว้ให้ใน Lumia ห้าสามศูนย์ ใน Windows Phone จริงๆแล้วมันมีใน Windows นะฮะมีแทบทุกระบบนะฮะสำหรับทำอะไรสมมุติว่าอย่างผมต้องการจะเขียนบทความหรือเขียนข่าวนะครับหรือต้องการบันทึกเรื่องย่อเซฟภาพใดๆก็ตามนะครับผ่านตัวมือถือแล้วผมจะไปทำงานต่อบน Windows บนเครื่องผมอะไรเงี้ยอย่างถือเจ้า Lumia ห้าสามศูนย์เนี่ยแม้เครื่องเล็กเนี่ยครับผมก็จะสามารถ สามารถกดเข้าไปเขียนบทความนะฮะแล้วก็ พอเรากดเซฟปุ๊บกลับไปทำงานที่บ้านเราเปิด OneNote ใน พี ซี นะก็สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับออกมาข้างนอกก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับเป็น Business Phone ราคาถูกมากนะครับก็เป็น service ดีๆแล้วก็ Mix Radio นะฮะสำหรับคนชอบฟังเพลงนะนะครับไม่ว่าคุณจะเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์แอปนี้พร้อมบริการนะครับ คุณสามารถฟังเพลงระบุแนวเพลงนะครับที่คุณต้องการได้อย่างเช่นนี่ฮะกดเข้ามาปุ๊บเขามีแนวเพลงให้คุณฟังเขาเรียกว่าสถานีนะครับเพราะว่าเขาเป็นวิทยุมันจะแตกต่างกับพวก เอ็ม พี สาม นะอันนั้นละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับสมมติเราต้องการเพลงป๊อปเกาหลีนะฮะเราสามารถเข้าไปเนี่ยครับสามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องเลยนะผ่านอินเทอร์เน็ตนะฮะไม่ต้องไม่ต้องซื้อเพลงนะครับไม่ต้องเสียตังค์คุณฟังเสียบหูฟังฟังเลยมันก็เปลี่ยนเพลงแนะนำเพลงฮิตมาให้คุณฟังเรื่อยๆแต่มีข้อแม้ครับเพราะมันเป็นวิทยุไม่ใช่เป็นไฟล์เพลงของคุณนะฮะเขาจะมีกฎว่าให้คุณสามารถข้ามเพลงที่ไม่ต้องการฟังได้นะครับสูงสุดหกเพลงต่อชั่วโมงนะฮะซึ่งผมคิดว่าหกเพลงต่อชั่วโมงมันก็เยอะแล้วนะนะครับก็ฟังเพลินๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วในบางอารมณ์อ่ะดีกว่าเพลงที่เราเตรียมไว้อีกนะเพราะเราบางทีเราอยากฟังแบบเพลินๆน่ะนะครับเพลงที่เราเตรียมไว้บางทีฟังแล้วมันก็เบื่อเบื่อใช่ไหมอันนี้มันเหมือนแบบมีดีเจมาคอยจัดเพลงให้เราด้วยนะฮะนี่คือ service ต่างๆนะครับที่อยู่ใน Lumia ห้าสามศูนย์ พร้อมแอปพลิเคชัน Office นะครับสามารถใช้งานภาษาไทยได้แน่นอนนะฮะไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหนก็ตามนะครับนี่ฮะเป็นเอกสารสำคัญของทางเว็บไซต์เราทั้งนั้นเลยนะครับก็ทำงานบน ห้าสามศูนย์ ได้เลยนะนะครับคุณไม่ต้องแบบไปซื้อเครื่องแพงๆเบอร์ service เหล่านี้นะครับ Microsoft เตรียมไว้ให้นะ นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องของตัวเครื่องเล็กน้อยแล้วกันนะครับตัวเครื่องเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเหมาะสำหรับการใช้งานติดต่อสื่อสารเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันรองรับสองซิมแล้วที่สำคัญสองซิมนั้นน่ะมันรองรับ สามจี ของทุกเครือข่ายในไทยเลยนะครับไม่ว่าคุณจะไปซื้อของค่ายไหนมาก็ตามนะฮะผู้บริการ เอ เอส ดี แท็ก ทู นะฮะดูโปรโมชั่นที่คุณว่ามันดีอะซื้อเครื่องนี้ผ่อนได้แถมโปรนู่นนี่นั่นน่ะคุณซื้อมาเลยครับสามารถใส่ซิมลงไปใช้งานได้เลยนะ สามจี นะครับทุกๆเครือข่ายนะสำหรับเรื่องแบตเตอรี่การใช้งานนะนะครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาคือ หนึ่งพั พันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ หลังจากที่ทดสอบใช้งานแล้วอึดมากนะครับ สองวันนี้อยู่เลยนะ เพราะว่า ซี พี ยู ประสิทธิภาพมันไม่ได้สูงลิ่วตามยุคสมัยนะครับ เพียงพอในการใช้งานบนหน้าจอเล็กๆนะฮะ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของตัวระบบด้วยนะ ซึ่งเป็นตัวระบบใหม่ทำให้เทคโนโลยีการประหยัดพลังงานมันค่อนข้างดีมากนะครับ ก็ผมเปิดซิงทุกอย่างนะฮะ เปิดไฟหน้าจอประมาณปานกลางนะครับ ก็เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นทั่วไปก็ได้ประมาณ สอง วันนะครับ สบายๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ติดตัวที่ค่อนข้างแบบอุ่นใจที่จะหยิบขึ้นมาใช้งานได้นะ ประสิทธิภาพโอเคนะฮะ service มีนะครับ แล้วก็ความเสถียรของระบบค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเพียงพอไม่ต้องเอ่อประหยัดใช้ในแต่ละวันกลับมาเสียบปลั๊กก็เพียงพอแล้วนะครับ นี่ก็คือจุดขายของเจ้า Lumia ห้าสามศูนย์ นะนะครับแม้จะเป็น Windows Phone ราคาประหยัดประหยัดแต่ผมว่ามันสามารถใช้งานนะครับในที่ที่คุณต้องการในยามที่คุณต้องการได้เสมอเลยนะ Lumia ห้าสามศูนย์ นะฮะกับแนวทางการใช้งานแล้วกันนะครับ ผมก็แนะนำกันไว้แค่นี้นะฮะเดี๋ยว review เต็มๆนะครับ ติดตามได้ใน AppDisqus เช่นเคยนะครับ กับผมนพนิตครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ